รีบส่อง สูตรเด็ดตามั่ง ล่าสุดบนมาเจ็ดเต็มเหนี่ยว งวดนี้ไม่ผิดหวังตาคัดเลขเด็ดจาก หก สูตรให้เน้นๆ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า แน่นอนค่ะสำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะจากสถิติตลอด สี่สิบหก งวด ชุดเลขบนของตามั่ง สามารถเป็นหลักประกันได้เลยว่า งวดนี้เลขนี้มีโอกาสมาแน่นอน ชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอดหรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามให้กำลังใจป้าป๊ะมาตลอด และที่สำคัญตาจะให้แนวทางเลขเด็ดกับป้าป๊ะและเพื่อนๆในห้องป้าป๊ะพารวยในทุกงวด และที่เด็ดไปกว่านั้น ตลอด สี่สิบหก งวดล่าสุด ตามีโชคมากถึง สามสิบสี่ งวด ถึงแม้บางครั้งบางงวด ชุดตัวเลขที่ตาจับคู่ให้จะหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่เอาจริงๆแล้ว จากสูตรที่ตาเผยก็มีเลขเข้าเกือบทุกงวดค่ะ อาทิเช่นในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า ถึงแม้ชุดเน้นที่ตาจัดตาเลือกเล่นจะไม่ออก แต่เอาจริงๆแล้วจาก สาม สูตรบนที่ตาเผย มีเลขเข้ารวม สอง สูตรคือ สูตรแรกเข้าเลข สาม ทั้งหลักสิบและหลักร้อย ส่วนสูตรที่สามเข้าเลขสองเต็มๆ ต่อเนื่องในงวดล่าสุดงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า จากสูตรที่ตาเผยตาเน้นว่าบนงวดนี้ ห้า หก เจ็ด มาแน่นอน หนึ่ง ตัว และแล้วเลขเจ็ดก็มาในหลักร้อยของชุด สาม ตัวบนจริงๆค่ะ ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายแทนตา เพราะจาก สองถึงสาม งวดที่ผ่านมา ชุดที่ตาเน้นและตาจับคู่ให้ถือว่าหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่อย่างไรก็ตาม จากสูตรที่ตาเผยก็ยังมีเลขเข้าอย่างต่อเนื่อง แน่นอนค่ะสำหรับในวันนี้งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ที่จะถึงนี้ ตาก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากสูตรบนที่ตาเผย ตาบอกเน้นๆว่าบนงวดนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง มาแน่นอน หนึ่ง ตัว และจากอีก ห้า สูตรที่ตาเผยกับป้าป๊ะก่อนหน้านี้ ตาก็ฟันธงอีกชุดว่า ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะมาอีก หนึ่ง ตัว แต่อย่างไรก็ตามจากสูตรเลขดับที่ตาเผยเพิ่มเติมกับป้าป๊ะ ตาบอกว่างวดนี้บนดับ ห้า ดังนั้นชุดบน ห้า ไม่น่ามา ดังนั้นจากสูตรเด่นสูตรดับที่ตาคำนวณได้ ตาก็ฟันธงว่างวดนี้ตาจัดเต็ม เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เลขตัวเดียว สอง กับ หนึ่ง พอ สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ใครชอบก็จัดกันไปไม่ชอบก็ผ่าน เพราะเอาจริงๆแล้วตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่ง ที่กรุณาแบ่งปันแนวทางดีๆให้กับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ